ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี ทุกคู่ทุกคนครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีก็อยู่บ้านคือเก่านะครับ มาลงแนวทาง รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง FC ครับเลขล็อกในตารางนะครับของเซียนนาดีนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC โชคหมานกันหลายนะครับพี่น้อง FC กับรัฐบาลไทยนะครับ กับรัฐบาลไทยของเซียนนาดีนะครับเด้อ ครับมื้อนี้สร้างก็ทำงานอยู่คือเก่านะครับมื้อนี้ทำมื้อนี้เราก็สิหยุด เพราะว่า เป็นมื้อบุญนะครับมื้อบุญ ทางภาคอีสานนะครับเอื้อนบุญผะเหวดนะครับ เชิญผะเหวดสันดรเข้าบ้านนะครับเข้าเมืองครับ กับประเพณีเก่าแต่ดังแต่เดิมนะครับ บุญวันที่ 11เด้อพี่น้อง FC ครับบุญบ้านเซียนนาดีนะครับ วันที่ 11แล้วก็ มีรำวงย้อนยุคพร้อมพี่น้อง FC ผู้ใดอยากม่วนก็มานะครับ รำวงจ้าง มาแพงได้อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาตาม รัฐบาลไทยนะครับเซียนนาดีก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตั้งแต่ หลายคืนแล้วนะครับคืนสองคืนแล้ว แต่ว่าสิมาลงมื้อนี้อดใจบ่ไหวนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า พี่น้อง FC เรียกร้องมาหลายนะครับ เรียกร้องมาหลายก็เลยสิจัดให้พี่น้องเฮา ครับจัดให้พี่น้องเฮา กับรัฐบาลไทยเลขล็อกในตารางเด้อพี่น้อง FC ครับเลขล็อกในตารางรอบนี้นะครับ มีอยู่อย่างละสองคู่ครับพี่น้อง FC ครับอย่างละสองคู่ ครับอย่างละสองคู่สิฟันเน้นๆให้พี่น้องเฮานะครับ บนล่างนะครับ แยกบนแยกล่าง ครับแยกบนแยกล่างแล้ว ก็ให้หยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้อง FC เพราะว่าถ้าเฮาซ่านะครับเลข ก็สิอั้นก่อนนะครับพี่น้อง FC เลขก็อั้นก่อนแล้วก็ หาซื้อยากนะครับพี่น้อง FC พี่น้อง FC ทางกรุงเทพนะครับทางกรุงเทพ ต้องการหลายนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็เซียนนาดีก็ที่แรกว่าสิลง วันที่ 11นะครับว่าสิลงวันที่ 11 12ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า พี่น้องเรียกร้องมาหลายนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ก็ได้เวลาพี่น้องเฮาหา หยิบจับลอตเตอรี่แล้วนะครับ เพราะว่าลอตเตอรี่ ออกมาหลายแล้วนะครับ แล้วเลขตัวนี้ก็ยังหลายเด้อพี่น้อง FC เลขที่เซียนนาดี เน้นไว้นะครับ พี่น้อง FC ยังหลายแล้วก็เลยสิลงให้พี่น้องเฮา บ่ซั่นมันสิอั้นก่อนเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ครับนี่คือเลขหลักชุดเต็มได้พี่น้อง FC เอาล่มนะครับเมื่อนี้ ครับเลขหลักชุดเต็มนะครับ หลักศูนย์ก็มี10นะครับ มี01 02 03 04 05 06นะครับพี่น้อง FC ถ้ามาหลักศูนย์นะครับ ถ้ามาหลักเก้านะครับ91 92 93 94 95 96ครับพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นำนะครับ เลขหลักชุดเต็มนะครับเจ้าหน้าที่ขัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็มีอยู่หลักศูนย์หลักเก้าหลักหกหลักเจ็ดครับพี่น้อง FC ครับถ้ามาหลักหกนะครับ68 69 60 61 62 67นะครับพี่น้อง FC ครับถ้ามาหลักเจ็ดนะครับ78 79นะครับ70แล้วก็71 72 73ครับพี่น้อง FC เอาขออนุญาตรับโทษแป๊บนึงครับ เอาหอดไซแล้วพี่น้อง FC ครับอย่าลืมแคปหน้าจอด้วยครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมเขียนไว้ข้างล่างก่อนนะครับชุดเต็มนะครับ ขออนุญาตเขียนไว้ข้างล่างก่อนนะครับชุดเต็มรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ นี่คือชุดเต็มนะครับเลขหลักมีอยู่หลักศูนย์หลักเก้านะครับหลักหกหลักเจ็ด เอาเสียนาดีสิปล่อยชุดเน้นให้พี่น้องเฮาแล้วเด้อนะครับเบิ่ง พี่น้อง FC ครับท่านใดที่เบิ่งล็อกชุด25คู่ครับ ล็อกชุด25คู่ของเซียนนาดีนะครับ เอามาเทียบเคียงเบิ่งนะครับถ้ามีหลัก ใดชนกันนะครับพี่น้อง FC ก็มีโอกาสออก1,000,000%นะครับพี่น้อง FC ครับถ้ามีตัวใดมาชนกันเนาะพี่น้อง FC เฮา mark ไว้นะครับ แคปชุดนี้ไว้แล้วก็เอาไปเทียบเคียงเบิ่งกับชุด25คู่นะครับพี่น้อง FC ครับหวังว่าพี่น้องเฮา คงสิเห็นเนาะครับเนาะเลื่อนคลิปเบิ่งนะครับพี่น้อง FC ถ้าผู้ใด ยังพันเห็น คลิป ล็อกชุด25คู่รัฐบาลไทยนะครับของเซียนนาดีนะครับเรียกล็อกชุด25คู่นะครับ ก็จะพลาดโอกาสนะครับพี่น้อง FC เขาไปเบิ่งได้เขาไปชมได้นะครับเด้อเลื่อนคลิปเบิ่งนะครับเพราะว่าเซียนนาดีลงไว้ตั้งแต่ ต้นงวดแล้วนะครับพี่น้อง FC ตั้งแต่ต่องวดนะครับหลังหวย รัฐบาลไทยออกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับเซียนนาดีก็ลงแล้วนะครับลงให้พี่น้องเขาแล้ว ครับผลงานรอบที่แล้วครับพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เบิ่งผลงานรอบที่แล้วนะครับ
บ่ละยายบ่รับ
ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง FC ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับ79ล่างนะครับมา เซียนนาดีปล่อยเป็นบนนะครับแต่ว่ามาออกล่างนะครับแต่ว่าก็โชคมันนะครับพี่น้อง FC โชคมันหลาย เพราะว่าก็ต้องบนต้องล่างไว้อยู่แล้วนะครับเนาะ ต้องบนต้องล่างไว้อยู่แล้วนะครับตรงๆนะครับพี่น้อง FC ส่วน03นะครับก็ตัวเน้นนะครับล่างนะครับก็ไปขึ้นบนนะครับพี่น้อง FC ตรงๆนะครับ03ตรงๆนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับเซียนนาดีก็ ลงทุนไว้คือกันนะครับ <coughs> ครับพี่น้องสนใจนะครับเขากลุ่มนะครับกลุ่มรายเดือนนะครับ กลุ่มรายเดือนก็มี 0935705677 นะครับ ซื้อกลุ่มนะครับซื้อกลุ่มรายเดือนนะครับ คนละร้อยนะครับต่อเดือนนะครับพี่น้องซี่เซียนนาดีก็มีแนวทางเด็ดๆให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ ผู้ใดเข้ามาอยู่ในกลุ่มรายเดือนนะครับหรือว่ากลุ่ม VIP สิได้ตัวเลขก้อนหมู่นะครับสิได้ตัวเลขแล้วก็ตัวฟันตัวเจาะก้อนหมู่นะครับพี่น้องซี่ ครับมาเบิ่งผลงานรอบใหม่นะครับเซียนนาดีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ อย่างละ2คู่นะครับบ่มีตัวกันครับรอบนี้ครับ รอบนี้ไม่มีตัวกันครับ พี่น้อง FC เฮานะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีสิเขียน เบอร์ไลน์ไปข้างล่างนำนะครับ ครับเข้ากลุ่มรายเดือนครับพี่น้อง FC ครับเข้ากลุ่มรายเดือนสิมีตัวเลขเด็ดๆให้พี่น้องเฮาอยู่ตลอดนะครับ ครับเบอร์ไลน์เด้อครับเด้อ ครับ ครับกลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง FC กลุ่มฟรีกับเบอร์ไลน์คนละเบอร์นะครับ 081 052 1092ครับพี่น้อง FC เอากลุ่ม VIP ก็เดียวกันนะครับกลุ่ม VIP ก็0810521092ครับพี่น้อง FC เอาอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ครับ ครับกลุ่มรายเดือนนะครับ100 บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับบนนะครับ เอาเริ่มใส่เลขวิ่งให้พี่น้องเฮา บนวิ่งนะครับ9ตัวเดียวนะครับพี่น้อง FC ล่างนะครับวิ่ง เอาที่แรกล่างวิ่ง6นะครับตัวเลขเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง FC ครับที่แรกบนวิ่ง9ล่างวิ่ง6นะครับ อยู่ในชุด เลขล็อกในตารางนะครับเดี๋ยวจะเอาเลขล็อกในตารางให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับแคปหน้าจอไว้นำนะครับ ครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ความนะครับอันนี้ EP 2นะครับ ครับ EP 2นะครับสรุปเป็น โค้งสุดท้ายพร้อมเลยได้อพี่น้อง FC ตัวเลขบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บนนะครับ093นะครับเลข3ตัวนะครับพี่น้อง FC จับคู่นะครับ9390นะครับ9390บนนะครับล่าง5059นะครับ เอาเน้นๆ2อย่างละ2คู่นะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคหมันไปน้ำกันกับ ชุดรัฐบาลไทยนะครับของเซียนนาดี พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน เฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ